นะครับ อยู่ประมาณสามสี่กลุ่มนะครับ ก็อยู่กัน กลุ่มที่ตั้งก็อยู่ตรงตำบลบ้านควนย่อยๆนะครับอยู่สามสี่ห้ากลุ่มนะครับ อยู่แถวพวกเรามั่งนะครับ น้ำผุดมั่งนะครับหลายตำบล ครับนายอัตพล ณ พัทลุงนะครับ นายกองค์การบริหารตำบลบ้านควนเป็นกล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าโตศักดิ์เชิญครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ชวนเช็คอินกินไก่บ้าน สืบสานอาหารพื้นถิ่น ที่ทางกลุ่ม
ไก่พื้นเมือง อำเภอเมืองตรัง ผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านรอง
กับ ยี่สิบวัน ใช่ไหมครับ ประมาณสามเดือนกับยี่สิบวันถึงจะสามารถที่ว่า จะจับขายได้ว่าคือไก่มีคุณภาพแล้วนะครับ
อันนี้เป็นหนอนแมลงวันลาย แล้วก็พืชอาหารสัตว์
นะครับเข้ามาแล้วนะครับ
อันนี้เป็นอาหารเลยใช่ไหม
ครับครับสัตว์กินได้หมด
อ๋อเจ้าไก่ไก่ก็จะกินดอก
ไก่กินดอก
ไม่ได้กินไก่
กินถ้าจะให้กินใบเราต้องป่นนะคะตากแห้งแล้วก็ป่น สามารถทดแทนในส่วนอาหาร
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นศูนย์เรียนรู้ครับ แต่ว่าจะมีลูกฟาร์มอยู่เป็นเครือข่ายเป็นลูกฟาร์มกว้างๆ
แยกกันไปเลี้ยงครับ
อย่าง แล้วก็พอได้ลูกไก่มาก็แจกให้สมาชิกไปรับช่วงต่อ
มันไม่ได้ขายนะ
ไม่ครับพอสมาชิกเลี้ยงแล้วก็โตขึ้นมาได้ขนาดที่จะ ขายได้แล้วก็ของผมก็มีตลาด ก็ออกไปเรื่อยๆ สายพันธุ์แดงสุราษฎร์จากศูนย์พัฒนาปรับปรุงพันธุ์สัตว์สุราษฎร์ธานี ทีนี้ สามเดือนกับ ประมาณยี่สิบห้าวัน
ที่เราเอาทำเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
ผู้บริโภคก็จะติด
นี่ก็แดงสุราษฎร์ เป็นตัวผู้ มันเชื้อสาย
กี่ฟองแค่ที่เป็นที่
ครั้งหนึ่งประมาณเกือบยี่สิบ กับสิบกว่าสิบเก้ายี่สิบถ้าตัวไก่เก่งๆก็ยี่สิบ
เราเรา เราให้มันฟักเองหรือว่าเราเข้าเราเข้าโรงฟัก
อืมตอนนี้มันฟักเองอยู่ก่อนแล้วก็ให้สมาชิกที่อยู่กันส่วนมากจะเป็นเรื่องไก่ชน ไก่ชน ขาวไก่ชน เป็นไก่ที่ดังอยู่ทางภาคเหนือครับ ถ้าเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอไปที่อาหารไก่บ้านทางโน้น ทางโน้นนะครับ รับการสนับสนุนจาก ในโครงการวิจัย ของสนับสนุนตู้ฟักมา ก็กำลังฝึกฟักกันอยู่ มือใหม่มือใหม่ฝึกฟัก
ไก่ดำนะครับนี่ไก่หลายๆไก่นะครับอ่ามีไก่ต่างๆไก่เดี๋ยวล้วนๆไก่บ้านล้วนๆครับ
กับกับเป็นเมนูไก่ล้วนๆนะครับ ไก่บ้านไก่บ้าน ไม่ใช่ไก่เนื้อนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทำได้ไม่ใช่ไก่งานไม่ใช่ไก่
เออ เออเออ
ใหญ่ไก่ไข่นะครับไก่ปั่นบ้านล้วนๆเลยครับเนื้อเน้น
ครับ ครับตรงตรงนี้นะครับก็คือเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่จัดในการในน้ำเพิ่มของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไก่พื้นเมืองตรังนะครับ จากหลุมของทางโครงการนะครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับได้ออกมานะครับมา พัฒนาอยากจะให้คุณแต่ว่าในพื้นที่ในอำเภอเมืองตรังนะครับแต่ว่าก็เลี้ยงไก่กันอยู่แต่ว่าเลี้ยงแบบร้อยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบร้อยเลย
แต่เราถ้าพี่น้องใกล้เคียง ได้รับทราบว่า มันมีอะไรอยู่มั่งมีอะไรดีอยู่มั่งใน ในอำเภอเมืองตรังนะครับ การกิจกรรมนี้ก็
ตามอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านนะครับ ก็ได้เป็นนายอำเภอ ที่ได้มาเป็นเกียรติได้รวมให้ความร่วมมือนะครับ
ให้ ทุกท่านนะครับได้ชิม เมนูไก่ทั้งสิบอย่าง แล้วช่วยว่ากันเลยเดียวว่าไอ้เรื่องว่าว่าเพื่อนนะครับ ว่าในสิบอย่าง พวกผมนี้ ในฐานะกรรมการก็ไม่ได้ลงเงินเด็กไป ใส่สิ่งของนะครับจะเผื่อว่าเป็นการนะครับ มาโนดไปช่วยกัน
ตัวให้กันด่าแม่ใจตัวให้กัน เออตัวให้ แม่ไม่ได้มาถือเลยกันเราไปทะเล
อ๋อสวัสดีจ้า การที่ว่า เดิมทีเดียวชาวบ้านเขาจะเลี้ยงไก่เป็นสเปสปะ คือทุกตำบลมีทุกบ้านอยู่แล้วไก่บ้าน โดยวิถีของคน พื้นบ้านนะครับทุกบ้านเขาจะมีสัตว์เลี้ยงไว้ไว้เลี้ยงไว้เป็นอาหารเป็นส่วนมาก ก็ทุกบ้านมีอยู่แล้วทีนี้พวกผมก็มีความคิดขึ้นมาว่า เรามารวมกลุ่มกันแล้วก็ไป รวมตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเพื่อให้เป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งเราจะได้มีอำนาจต่อรอง ครับ แล้วก็จากนั้นหลังจากนั้นก็ เกี่ยวกับเรื่องเงินทุนเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ เข้ามาสนับสนุนด้านเงินทุนและก็งานวิจัย ก็ที่รวมมาก็ ในอำเภอเมืองมีห้าตำบลนะครับ ตำบลบ้านโพตำบลน้ำผุด ตำบลโคกหล่อ ตำบล นามิลา แล้วก็ตำบลบ้านควนนะครับในห้าตำบลนี้เรามีสมาชิก ห้าสิบสองคนนะครับรวบรวมมาแล้ว แล้วก็มี ศูนย์อยู่ตรงนี้ ซึ่งขอใช้ พื้นที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดได้อนุเคราะห์พื้นที่ ให้เราได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นศูนย์ในการรวบรวมความรู้ เป็นที่เรียนรู้แล้วก็รวบรวมสมาชิกทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับไก่พื้นเมืองครับ
แล้วระยะเวลาการเลี้ยงประมาณกี่เดือน
ระยะเวลาการเลี้ยงเท่าที่ผมทดสอบมาไก่ ไก่ที่เราใช้ในเมนูวันนี้ครับทุกเมนูครับเลี้ยงมาสามเดือนกับยี่สิบห้าวันครับ น้ำหนักเฉลี่ยก็ตกที่ประมาณหนึ่งกิโลจุดสองจุดสามถึงจุดหนึ่งถึงจุดห้ากิโลก็ถือว่าใช้ได้ครับ
เป็นไก่สายพันธุ์ไหน
เป็นไก่สายพันธุ์แดงสุราษฎร์นะเราไป support กับ สถานีปรับปรุงพันธุ์สัตว์สุราษฎร์ธานี รับลูกไก่มารุ่นแรกก็สามร้อยตัว แล้วก็มาแจกให้สมาชิกไปเลี้ยง ก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณนั้นนะครับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลในระยะเวลาสามเดือนนิดๆเกือบเกือบจะสี่เดือน
เริ่มสร้างรายได้ยังครับหรือว่าเพิ่งเริ่มเริ่มสร้างรายได้หรือว่าเพิ่งเริ่มเลี้ยง
อะไร เอ่อรายได้ก็คือเริ่มแล้วครับเพราะว่าไก่รุ่นนี้ออกปั๊บ ออกมาก็ขายให้กลุ่มหมดเลย กลุ่มจะรับซื้อในกิโลไก่สดชั่งหน้าฟาร์มก็กิโลละหนึ่งร้อยบาท เขาเอามาส่งกลุ่ม ทีนี้ที่กลุ่มนี้ก็จะมีฝ่ายตลาดมีที่ชำแหละ สำหรับไปขายในตลาดกรีน ก็มีน้องเขาทำอยู่ครับ แต่ว่ามันยังไม่กว้างขวางไม่เยอะ ครับ
ส่วนมากนี่ไก่บ้านนี่เขาไปทำเมนูอะไรบ้างครับ
อะไรนะครับ
ไก่บ้านนี่เขาไปไปทำเมนูอะไรบ้างครับ
ส่วนมากไก่บ้านก็เมนู สำหรับทางภาคใต้นะครับก็ แกงแกงไก่กับ หน่อไม้ครับแกงไก่กับหน่อไม้หลากหลายเมนูครับ แกงคั่วพริกไก่บ้าน ผัดเผ็ดไก่หรือว่านึ่งอะไรก็หลายอย่างครับทำได้เหมือนสัตว์ชนิดอื่นนะครับ ก็ทำอาหารได้แล้วแต่แต่ดัดแปลงครับ
คาดว่าจะได้รับความนิยมจากผู้บริโภคไหมครับ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พวกผมก็จะขยายตลาดไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จัก และหันมานิยมไก่พื้นเมือง เพราะว่ามันเป็นไก่ที่เลี้ยงโดยธรรมชาติ มันปลอดสารเร่ง และฟาร์มของเราก็ต้องผ่านมาตรฐานของมาตรฐานกรมปศุสัตว์ของ จี เอฟ เอ็ม ของปศุสัตว์นะครับ ปศุสัตว์จะลงมาตรวจฟาร์มของเรา ทุกเดือนแล้วก็จะติดตาม แล้วก็ สนับสนุนด้านวัคซีนนะครับ มีการทำวัคซีนตามหลักวิชาการเรียบร้อยครับ ฟาร์มของพวกผมครับ